สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่าวเอทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผู้รักในการเลี้ยงงัวและทำเกษตรกรทุกคนนะครับพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ อัปเดตนะครับ บรรยากาศข้าวโพดนะครับ หลังจากฉีดพ่นฮอร์โมนนะครับ <coughs> รอบแรกครับพี่น้องนะครับผม พร้อมกับยาฆ่าหนอนนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดอายุประมาณ มันต้องไปเบิ่งในใบอีกทีหนึ่งครับพี่น้องนะครับ บ่าวเอก็จดไว้อยู่นะครับผม แต่ว่าบ่เกิน 20 มื้อแล้วครับพี่น้องนะครับ จากมื้อถ่ายทำนะครับ บ่เกิน 20 มื้อนะครับผม นี่ จากมื้อปลูกมาหามื้อบ่าวเอถ่ายทำนี่ครับ ฮอด 20 มื้อครับ ก็มีอาการเกิดใบม่วงครับพี่น้องนะครับ ใบม่วงบางแถวนะครับ ก็ฉีดพ่นฮอร์โมนไปนะครับ ก็เริ่มหายนะครับ อีกจัก 10 มื้อครับ สิใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับ เกิดดีเกิดงามในแปลงนี้ ตัวนี้เป็นพันธุ์ CP303 ครับพี่น้องนะครับ มาอัปเดตนะครับให้ชมนะครับ เบิ่งครับ อายุประมาณ คันจำบ่ผิดก็สิประมาณ 18 มื้อนะครับพี่น้อง บ่ 18 ก็ 16 ครับ อยู่ประมาณนี้แหละ หนอนลงก็ฉีดไปแล้วนะครับผม รอบหนึ่งแล้ว ก็รอเบิ่งอีกนะครับผม คันเฮาบ่ได้ฉีดยาคุมไข่ครับพี่น้องนะครับ หนอนลงจั่งฉีดนะครับผม หนอนบ่ลงก็บ่ต้องฉีด นี่ ซุมใบม่วง ใบม่วงก็มีอยู่นะครับผม แต่ก็เร่งฮอร์โมนไปนะครับ กำลังดีขึ้นนะครับ ใบในกำลังดีขึ้น ตัวนี้ฉีดเป็นธาตุฟอสฟอรัสนะครับ ตัวกลางที่มันหลายๆครับพี่น้องนะครับ สังกะสีบ่ได้ฉีดนะครับ บ้านบ่าวเอบ่มีครับ มันต้องสั่งพิเศษครับพี่น้อง คันเฮาสิฉีดสังกะสีนะครับ เอา นี่นะ บรรยากาศก็อึมครึมอึมครึมอยู่ครับพี่น้องนะครับ คือยังฝนสิตกนี่แหละ เอา ถือว่าพอใช้ได้ครับ แปลงนี้ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้มันหนาๆเลยครับพี่น้องนะครับ ในช่วงประมาณเดือนกว่าๆนะครับ อัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับผม ช่วงนี้ก็อัปเดตนะครับ บ่าวจะย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้องว่า แปลงนี้บ่าวบ่ได้ฉีด บ่ได้ฮองพื้นเด้อครับพี่น้องนะครับผม บ่ผิดนะครับ บ่ได้ฮองพื้นนะครับ บ่ได้รองพื้นด้วยสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็บ่ได้รองพื้นด้วยพวกขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ขี้งัวก็บ่ได้รองครับพี่น้องนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นเมล็ดข้าวนะครับ ข้าวดีดข้าวเด้งครับพี่น้อง ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับพี่น้องนะครับ ข้าวโพดปัญหาหลักๆเพิ่นเลยมีอยู่บ่หลายอย่างดอกครับพี่น้องนะครับ หนึ่ง อาการน็อกน้ำครับ อันนี้ถามว่าเป็นหยังต้องให้น้ำนะครับ ข้าวโพดน้อยๆอยู่นะครับ ข้างล่างมันแห้งแฮงนะครับ มันเป็นดินผงๆนะครับพี่น้อง จำเป็นก็ต้องให้น้ำเพิ่นนะครับ คันบ่ให้ก็สิตายนะครับ การให้น้ำอายุน้อยๆจั่งซี้ก็คือบ่อยากให้น็อกน้ำก็ต้องให้แบบว่าบ่ต้องให้หลายนะครับผม ปกติข้าวโพดอยากได้น้ำประมาณอยู่ 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนะครับ สาม ที่แรกๆผมจะไล่เป็นอายุเด้อครับพี่น้องนะครับผม ไล่เป็นอายุ ช่วงข้าวโพดแปลงนั้นมันบ่ได้ให้นะครับพี่น้อง เพราะว่าดินมันซุ่มนะครับ ปลูกหลังนาพอดีนะครับผม แปลงแรก ผมจะไล่อายุให้นะครับ ช่วงอายุ 25 มื้อแรกนะครับ ไปฮอด 55 นะครับ 55 มื้อนะครับ หรือว่า 50 มื้อ แล้วแต่หน้าดินเฮา จะให้อยู่ 3 ชั่วโมงนะครับ ระบบสายน้ำหยดนะครับ ทั้งใดทั้งนั้นนะครับ ก็อยู่กับแรงดันน้ำนะครับของเฮาเองนะครับ แม่อย่าเอาไปใส่ ควายไว้ล่ะ แม่สิเอาไปใส่เฮ็ดหยัง โอ้ย มันซุ่มอยู่ข้างล่าง ก็อยู่กับแรงดันน้ำของเฮาพร้อมนะครับ ผมว่าจะถึงบ่นะ เนี่ย เรากล้วยสายไปถึงต้นข้าวโพดนะ คันหยดจั่งซี้บ่ต้องไปกล้วยสายเลยครับพี่น้อง ปล่อยไว้ตรงกลางนะครับ ปล่อยไปตรงกลาง นี่ครับพี่น้อง กรณีนะครับ เป็นต้นไร่นะครับ แบบนี้นะครับพี่น้อง ทางที่ดีก็คือถอนถิ่มนะครับ มันเป็นเชื้อราครับพี่น้องนะครับ เพื่อสิบ่ให้มันไปเกิดกับต้นอื่นครับ จำเป็นเราต้องถอนถิ่มนะครับ บ่ต้องไปเสียดายครับพี่น้อง ต้นเดียวนะครับ เนี่ย แต่มันเป็นใบลายจั่งซี้ครับ เรียงใบพลูใบนี่ ถอนถิ่มเลยนะครับ บ่ต้องไปเสียดายครับพี่น้อง ถอนถิ่มนะครับ โอ้ เสียดายต้นเดียวกับเบิดแปลงครับพี่น้อง คันลามเบิดแปลงนี่ซวยนะครับผม ข้าวโพดบ่เป็นฝักครับ นี่ ซุมใบลายจั่งซี้ คันลามใส่เบิดแปลงนี่ซวยนะครับ หาลางคนเสียดายนะครับ เป็นต้นสองต้นบ่ถอนถิ่มนะครับ ต้องเสียดายเลยนะครับ นี่แหละครับข้าวโพด ช่วงอายุพอเฮ็ดเอายากๆนี่นะครับพี่น้องนะครับ สิเข้าหา 20 มื้อ สิเข้าหาเดือนหนึ่งนี่ครับพี่น้องข้าวโพด มันเกินเดือนหนึ่งไปบ่มีหยังกินแล้วครับพี่น้อง บ่าวเอกตามที่ปลูกมานี่ครับ มีแต่หนอนน่ะ หนอนซุมื้อนี้ยาก็เก่งครับผม บ่ต้องห่วง ยาฆ่าหนอน ฉีดปุ๊บตายปั๊บ ฉีดปั๊บตายปุ๊บแล้วครับพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปกังวลนะครับ ว่าแต่มันบ่เป็นพวกใบม่วง ใบม่วงนอกน้ำนี่เอายากจักหน่อยนะครับผม ก็คือต้องฟ้าวเร่งฉีดฮอร์โมนให้ทันเลยครับ ใบม่วงบ่ต้องไปปล่อยเด้อครับพี่น้องนะครับผม 5 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งเลยนะครับ คันเป็นใบม่วง เฮาบ่ต้องไปชะล่าใจนะครับ บ่แม่นว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ฉีดเทื่อหนึ่งนะครับ ข้าวโพดเฮาอาทิตย์หนึ่งนี่แตกตาไปบักหลายครับพี่น้อง แปลกตาเฮาบักหลายนะครับ บ่ต้องไปรอเวลานะครับ ทางที่ดีก็ 4 มื้อฉีด 5 มื้อฉีดนะครับผม บ่เป็นหยังครับพี่น้องนะครับผม บ่โพดปุ๋ยดอกนะครับ ฉีดให้ฟื้นนะครับผม พอฟื้นแล้วเฮาก็อัดยูเรียนะครับ ได้อายุเพิ่น อายุ 25 วันขึ้นไปครับพี่น้องนะครับ ใส่ยูเรียได้เลยนะครับผม บ่าวจะใส่ยูเรียพร้อมปุ๋ยสูตรเสมอครับพี่น้อง 15 15 นะครับ นี่แหละ ก็ใหญ่กว่าตอนบ่าวมาถ่ายทีแรกอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับ บ่าวมาถ่ายทีแรกบ่ทันแตกใบหลายปานนี้นะครับผม อันนี้ก็นับได้เลยนะครับ นับใบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้างในครับพี่น้องนะครับผม อันนี้คันต้นเขามีความสมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะครับ บ่ต้องห่วงดอกครับพี่น้องนะครับ มันขึ้นเกินนี้ไปแล้วก็คือสุดยอดนะครับ งามนะครับ คันเพียงแอวนี่แฮ่งเฮ็ดเอาง่ายครับพี่น้องนะครับ เพียงแอวแล้วเฮ็ดเอาง่ายคือหยังเนาะ สำหรับผู้ใดอยากปลูกใหม่นะครับผม ก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ว่าพื้นที่เฮาเหมาะกับพันธุ์อิหยังครับพี่น้องนะครับผม ห่าลางเทื่อนะครับ ก็ไปโทษแต่พันธุ์ข้าวโพดเพิ่นนะครับผม เฮาบ่ตรวจเบิ่งดินเฮานะครับผม ดินเฮาขาดแร่ธาตุอิหยังแหน่นะครับผม ทางที่ดีก็ลองปลูกเบิ่งหลายๆพันธุ์ล่ะครับพี่น้องนะครับ มันจั่งสิได้เหมาะนะครับ เนาะ แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกสายพันธุ์นะครับ เพิ่นพัฒนากันมาก็บ่มีไผยอมไผดอกครับพี่น้องนะครับ พันธุ์ข้าวโพด บอกว่าก็ดีเกือบทุกสายพันธุ์แล้วครับพี่น้องนะครับผม อยู่ที่เฮาจะเลือกใช้เหมาะกับหน้าดินเฮาจั่งใดครับผม นี่แหละ สวยๆเลย สำหรับผู้ใดเข้ามาชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปบ่าวเอนะครับ จะมาอัปเดตนะครับ ให้พี่น้องนะครับ รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับผู้อยากทำเกษตรกรรมนะครับ เกษตรกรนะครับ มันแห้งมันแล้งนะครับผม ปลูกไปนะครับพี่น้องนะครับ น้ำถึงแห้งถึงนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผ่านช่องบ่าวเอนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวเอก็จากลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ